สวัสดีครับหรือเกมหรือเกม Roblox กับแบบ Fish Go นะผู้ซึ่งแบบเดี๋ยวเกมนี้เป็นเกมแนวเออเป็นเกมที่เราต้องตกปลานะอืม เกมนี้มันจะเหมือนแบบ Grow Garden นะฮะดูดิมีคำว่าซื้อมีคำว่าไปตกปลาแล้วก็มีคำว่าไปขายเออ ก็แปลกดีนะ อันนี้คืออะไร ซื้อเมล็ดเหรอ ซื้อมา แล้วก็ต้องไปตรงไหนต่อ ชึบ สวมใส่ นี่เป็นคันเบ็ด แล้วก็มาตรงนี้ ตอนแรกเขาสอนเราเล่นก่อนนะฮะ มาทำอะไร ตกปลา อ๋อ ก็จะมีปลา อืมไป จะทำไงต่อ โอเคตกมาแล้ว ได้อะไร ปลากระพุ่งเหรอ ปลากระพงกับปลากระพุ่งอะไรไปขายโอเค ขาย อืม ได้ตังมา แล้วอันนี้คืออะไร เมล็ดเหรอหรือว่าอะไร โอเคไปตกปลากันดีกว่า นะฮะตรงนี้บ้าง อืม โอ้โห ยังไม่ได้เต็มเลย โอเค กุ้งทอง อืม ยังติดแล้ว ยังอ่ะมาละ โอเค ได้กุ้งมา โอเค หย่อนเป็ดลงไป แล้วโอเค อืม ปลากระพุน perch นะฮะ เอาไปขายกัน โอเค ได้มาหกร้อยสี่ ซื้อเป็นอันใหม่ได้ยัง โอ้ เป็นพลาสติกรถเหรอ ผมว่าผมเก็บตังค์ให้ถึง สองพัน ดีกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ โอเคผมได้มา โอ้ ผมได้กบได้กุ้งได้เฟิร์ช ว้าว นี่คืออะไร ก็ลอง มันคืออะไรก็ไม่รู้ โอเค มาตกปลากันต่อ นะฮะ อืม ไปเลย ได้กบ โอเคมาละ อืม โอเค ได้สมบูรณ์แบบก็ยังดี ไปเลย โอเค อืม วิได้เต็ม โอเค อืม ชึบ โอเค ได้กบ ได้กบมารัวๆเลย แต่อันนี้มีห้ากิโล ก็ยังดีนะฮะ ขายกัน ชึบ เจ็ดร้อยเจ็ดบาท ว้าว ได้กบระดับนี้มา โอเค อยู่ในระดับไม่ธรรมดา เว้ย แต่ยังไม่ได้ตัวนี้เลย ตกปลากันต่อ ชึบ อืม โอเค อืม มา ปลากระพุ่ง ปลากระพุน ปลากระพง ปลากระ ไม่ คือปลาอะไรกันแน่วะ ไม่รู้ โอ้โห โอเค อืม มาแล้ว อืม มา จะได้ปลาอะไรอีก โอเค ชึบ อืม ปลากระพุนมาอีกแล้ว ชึบ เพื่อนได้หลายตัวจัง อืม ตัวสุดท้ายที่จะตก อืม โอเค อืม ได้มาเท่านี้นะฮะ กุ้งสีฟ้า อ๋อ ติงกับตัวนี้ไง ที่อยู่แล้วธรรมดาที่เรายังไม่ได้ โอเค แล้วก็มีกบนะฮะ นี่นี่นู่นนี่นั่น เออ อุ้ย เพื่อนที่ขายตัวใหญ่จัง มา สอง อืม ได้ ซื้อเบ็ดนั้นใหม่กันดีกว่าทุกคน ซื้อนี้เลย อันนี้ คันเบ็ดทองแดง ได้มาแล้วเว้ยเท่ น่าจะตกปลาได้ดีขึ้นนะ มา ตรงนี้ดีกว่า อืม มาเลย จะได้ปลาอะไร ชึบ อืม ปลากระพุน ใช่ไหม ชึบ ชึบชึบชึบ ได้กบ อืม ชึบชึบชึบ โอเค ก็ได้ตัว ก็ได้แต่ตัวเดิมๆอ่ะ ไม่ได้ค่อยช่วยเลยเลย อืม โอเค ชึบชึบชึบ อืมอืมอืมปลากระพุ่ง โอเค ได้มาเท่านี้ โอเค อันนี้หน้าตาเหมือนนี่นี่เลย โอ้ นี่คือตัวที่ผมได้มาทั้งหมด ก็จะได้แล้วประมาณนี้นะ โอ้ ใครรู้ว่าคือปลาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย โอ้โห เพื่อนได้ปลาไหลเหรอ ตัวโคตรยาวเลย เออ เราสามารถเอาปลาไปให้เพื่อนได้ แต่ว่าผมจะขายก่อน อืม ไม่ให้เพื่อนนะฮะ ไปตกปลา ตรงนี้บ้างดีกว่า อืม ชึบ ไปเลย โอเค มันมีแบบเกาะอื่นไหม เหมือนในแบบ Go Fishing อะไรเงี้ย เออ โอเค ได้กุ้งทอง อืม คูณสองโชค โอเค น่าจะดีอยู่ ชึบชึบชึบ อืม ว้าว ตัวใหญ่ ชึบชึบชึบ อุ้ย ก็ได้ตัวใหญ่ มา อืม ชึบ ชึบ โอเค มา โอเค ได้มาเท่านี้นะฮะ อืม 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 อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ วู้ โอเค มาขายกันดีกว่า หรือว่าเราจะแบ่งให้เพื่อนดี อ่ะ ลองแบ่งให้เพื่อนดู อ่ะ เพื่อนเราให้เป็นของขวัญนะ ให้กับคุณสรบแล้วกัน เอาไหม ให้คุณนี่แล้วกัน คุณการ์ตูน โอเค เขารับแล้ว ขายกัน ชึบ สามพันห้าร้อยสี่เนี่ย เอาไปซื้อเบ็ดคันใหม่เท่าไหร่ เบ็ดคันใหม่ราคา หมื่นสองเนี่ย เนเจอร์รอด ว้าว แล้วก็มีเบ็ดต่างๆมากมาย สูงสุดคือ เจ็ดล้านห้าใช่ไหมนั่น เบ็ดราชา อืม ผมก็จะเป็น ผมก็จะเล่นรอบสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า มันขี้เกียจเล่น ชึบ ตกได้ห้าหกตัวผมก็ปิดคลิปละ แล้วก็ไปขาย ดูว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ ได้ตัวกบ อืม อุ้ยเพื่อนได้ตัวโคตรใหญ่อะ ยังไม่ได้เลยเนี่ย เออ ชึบชึบชึบ ชึบ สองตัวแล้วนะฮะ อุ้ย ตัว นั่นสิบห้า สิบห้ากิโลใช่ไหมนั่น เออ กบมันนั่นนะเออ อืม ชึบชึบชึบ อืม เพิร์ช สี่ตัว ตกได้ห้าหกตัวแล้วกัน หกตัว เออ ตัวสุดท้าย โอเค ได้มาเท่านี้ ตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่จริง ก็จะได้ประมาณนี้ เอาไปขายกัน โอเค ไอตัว ตัวนี้ขายด้วย เออ ทำไมตัวนี้มันขายไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคทุกคนผมก็ว่าผมจะปิดคลิปแล้ว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปเราขอลาก่อนนะ บ๊ายบาย